พามาดูสวนครัวค่ะ ดูพริกเขา นี่ ริมหาด ริมหาด อันนี้ข้างในเป็นเขต เขตที่พักอยู่นะคะ อันนี้ต้นพริกค่ะ นกเขาเดินเห็นไหม อันนี้นกเขากินนะคะ เนี่ย อันนี้นก นกเขากินเยอะเลย ถ้ามันแดงอย่างนี้นกเขาจะกิน ดู ดกมาก ต้นนี้ดกมาก นี่ อันนี้ก็แดง นี่ เราก็จะเก็บแต่ต้นแดง เม็ดแดงๆไป ดกมาก นี่ ข้างบนก็จะเป็นสระว่ายน้ำ นี่มาดู มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ เยอะมาก ต้นนี้ อันนี้เราเก็บไปหน่อยหนึ่งแล้ว นี่ต้นนี้ นี่รอย <laughs> อันนี้รอยที่เราเด็ดไปเม็ดแดง นี่ดู นี่เก็บยังไม่หมด นี่ดู นี่ ดู ดกมาก ไอ้ที่หักครึ่งนี่คือนกนะคะ นกเขาจะมา มาจิกกิน ดูมุมนี้ ดู ดกมากมุมนี้ แต่ส่วนมากนี่ อ่า นกเขาก็จะมา พอจิกไปมันก็จะปลิวไปตามลม หรือว่านกเขาก็กินก็ทิ้งทิ้งขว้างๆ ทีนี้ก็ผลพลอยได้เราก็ได้กิน นี่ค่ะ ดูต้นนี้ขอนำเสนอ กิ่งนี้ ดกมาก ดกจริงๆ โอ๊ย โทษค่ะ นี่ ที่ครึ่งหนึ่งก็คือรอยที่นกเขาจิกนะคะ นี่แม่บ้านก็จะเก็บไป ไปฝากแม่บ้านด้วย แม่บ้านทำความสะอาด หมายถึงแม่บ้านทำความสะอาดนี่ คนสวนเขาดูแลดีมาก เพราะว่าข้างหน้านี้เขาก็จะเป็นร้านอาหาร ข้าง ข้างก็เป็นร้านอาหารก็จะเป็นทะเลวิว นี่ค่ะ เรามาเก็บพริกกันดีกว่า เราก็เก็บแต่แดงๆเนี่ยค่ะ เขียวๆเราก็เก็บไว้กินตอนหน้า นี่แดงๆนี่เราก็ได้เยอะแล้ว สุดยอดเลยกิ่งนี้ อืม สุดยอดเลย อืม เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บก่อนนะคะ ดูเยอะมาก นี่ เราลงมาเล่นน้ำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บพริกกันค่ะ มาเก็บพริกกันค่ะ ลงมาเล่นน้ำมาเจอพริกนะคะ แดงๆสดๆทั้งนั้นเลย เก็บกันเลยค่ะ ดกมากต้นนี้ นี่ก็ก็จะมีกิ่ง อันนี้สองกิ่งนะคะ นี่ค่ะ เก็บกิ่งล่างก่อน นี่ พริกขี้หนูสวนแดง ถ้า ถ้าไม่ ถ้าคนสวนเขาไม่เก็บไปนี่นกเขาก็จะมาจิกนะคะ นี่ นกเขาก็จะมาจิก เพราะว่านี่ก็จะเป็นรอยครึ่งหนึ่งที่นกจิกไปนะคะ เราก็เก็บไป นี่ นี่นกจิก แล้วก็เม็ดเขาก็จะร่วงมา นี่เขาก็จะมีอีก นี่ค่ะ ดู ดกมาก พริกขี้หนูสวน อยู่ที่นี่พริกขี้หนูสวนนี้ไม่เคย หมดเลย มีให้กินตลอด นี่ค่ะ นี่ ดู นี่เราก็ได้กำหนึ่งแล้ว นี่ อันนี้เป็นพวงเลย เป็นพวงเลย นี่ หมดแล้ว ผลงาน เขายังมีสีเขียวอีกนะคะเนี่ย ยังมีอีก ขึ้นค่ะ นี่คนสวนเขาก็ มุมโน้นที่ มุมโน้นที่เราเก็บนะคะ มุมโน้นที่เราเก็บ ทีนี้คนสวนเขาจะมันเยอะ ทีนี้เขา นี่ เขาก็จะปลูก ออกเม็ดแล้วค่ะ นี่หลุมหนึ่ง หลุมที่สอง หลุมที่สาม นี่หลุมที่สี่ เยอะมากเลย นี่หลุมที่ห้าค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็น เขตบริเวณ อันโอ้ยนี่เขาเขาคงฉีดน้ำแรงไปหน่อย นี่ค่ะ ฉีดน้ำแรงค่ะ นี่ก็หลุมหนึ่ง นี่เขาฉีดน้ำแรง เห็นเขามาฉีดน้ำนี่น้ำแรงไป นู่น เป็น เป็น คนสวนที่ดีมากเลย ตึกนี้ ดู เราจะมีพริกกินตลอดปีเลยเนี่ย ทางลงหาด อันนี้ตึก ตึกสวยๆที่เราอยู่ แล้วก็จะมีสระ สระว่ายน้ำตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานว่าเขาจะโตขนาดไหนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ไปดูวิวสวยๆสระ ทะเลค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆ